เราจะมาดูนะครับ พาร์ทธงนะ หนึ่งถึงแปดนะครับ นับ แปดที่สองนับ สอง เก็บ แปดที่สามนับ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่นับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก็บ เราจะทำแปดที่หนึ่งอีกสองรอบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ม้วน สะบัด วิ่ง นะครับ